สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่นบนนะครับระยะยาว ซึ่งเดินต่อเนื่องกันมา ตั้งแต่2งวดที่แล้วนะครับมาถึงวันนี้ก็2งวด เดินต่อเป็นวันที่3นะครับ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็มาลองดูกัน เป็นสูตรระยะยาวนะครับ ก็เดี๋ยวเราฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ก็เรียนให้สมาชิกทราบว่าพอดีว่า โทรศัพท์ ผมพอดีมันเสียเมื่อวานเอาไปซ่อมนะครับเครื่องที่ติดต่อกันทางไลน์นะ ผมเอา เปลี่ยน ไลน์ใหม่ก็แล้วกัน ซึ่งเป็นไลน์นี้นะ ให้สมาชิก ใช้ไลน์ ID นี้นะครับ ก็ทักไลน์เข้ามาผมทุกคนเลยนะครับที่เป็นสมาชิกช่องอยู่นะ เมื่อวานก็เลยไม่ได้มีข้อมูลในการตอบกลับสมาชิกบางคนเลย ส่วนสมาชิกใหม่นะครับที่ส่วนสมาชิกที่ต้องการ สมาชิกใหม่ที่ต้องการ เพิ่มเติมอะไรนะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนสมาชิกส่วนผู้ชมที่ยังไม่สมัครสมาชิกที่ต้องการสมัครนะครับที่ติดต่อมา ก็ให้ใช้ไลน์นี้นะครับ แอดไลน์นี้เข้ามานะครับ422331เนี่ยครับ4222แล้วก็333แล้วก็1นะครับ ทักไลน์เข้ามาเลยนะครับถ้าต้องการสมัครสมาชิก ผู้ที่ต้องการสมาชิกเบื้องต้นเลยครับจะได้รับสูตรดับที่ผมบอกให้ไป ไว้สำหรับพิจารณาด้วยตนเองนะครับ ส่วนสมาชิกที่สมัครต่อเนื่องมาผมก็ได้ส่งสูตรเด่นให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อ วานซืน ส่งไปเรียบร้อยนะครับทั้งหมด3สูตรสูตรเด่นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะให้สมาชิก ได้รับสูตรเด่นพิเศษแล้วก็สรุปชุดพิเศษให้ต่างหากนะครับที่ผมไม่เคยลงช่องแล้วก็ไม่ได้สรุปในช่องนะครับ ถือว่าให้เป็นพิเศษกันที่อยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขเด่น ระยะยาวกันก่อนนะครับแบบ4ตัวแล้วก็แบบ5ตัวนะครับ แล้วผม จะทยอยลงเลขเด่นไปให้ ทั้งเด่น10หน่วยบนด้วยนะครับ ทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านะครับ เรามาเริ่มกันเลย สูตรที่1นะครับเดินมาแล้ว190งวดนะครับ ลงช่องเป็นงวดที่2งวดที่แล้วก็ผ่านนะครับก็คือได้เลข7เดิน110หน่วยนะ เดินมาเกือบ200งวดแล้วสุดนี้นะครับวิธีการทำนะครับ ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักร้อย1ครั้ง หลักสิบ1ครั้งหลักหน่วย1ครั้ง หลักหน่วย ท้าย2ตัว1ครั้งหลักสิบ หน้าที่2 2ครั้งหลักร้อยหน้าที่1โทษทีหลักร้อยหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้ง หลักหน่วยโทษทีนะครับโอ้สมอง หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่1 1ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้งแล้วก็บวก4ค่าคงที่นะครับ6กับ4ได้0 8กับ7ได้5 5กับ2ได้7 7กับ0ได้7 7กับ4ได้1 1กับ2ได้3 3กับ2ได้5 5กับ4ได้9 9กับ4ได้3นะครับงวดที่150นะครับ ได้3บวก1ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6ตัวหลังก็บวก4นะครับได้0ได้605นะครับออกทั้ง3ตัว งวดที่ผ่านมานะครับได้0 1 2 3 7นะครับออก7นะครับ ก็เดินต่อนะครับ ต่อมาวันที่สูตรที่2เลยนะ สูตรที่2นะครับใช้หลัก แสน4ครั้งหลักร้อย2ครั้งหลักหน่วย1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบหน้าที่1 1ครั้งหลักสิบหน้าที่2 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 4ครั้ง หลักสิบ ท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 1ครั้ง บวก2ค่าคงที่นะครับ6กับ2ได้8 8 6ได้4 4กับ5ได้9 9กับ7ได้6 6กับ0ได้6 6กับ6ได้2 2กับ2ได้4 4กับ9ได้3 3บวก2ได้5ได้5นะครับ5บวก1ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้1นะครับ ได้5 6 7 9 1นะครับ ผลออก481นะครับได้เลข1นะครับงวดที่ผ่านมาได้67802นะครับออก3ตัว ก็คือ687นะครับ เดินต่อนะครับ ถัดมาก็สูตรที่3นะครับ สูตรที่3นะครับใช้หลักร้อย3ครั้งหลัก10 2ครั้ง หลัก10ท้าย2ตัว4ครั้ง <coughs> หลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 1ครั้งหลัก10หน้าที่2 2ครั้ง หลักหน่วยหน้าที่2 1ครั้งหลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งหลัก10ท้ายที่ หลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งหลัก10ท้ายที่2 2ครั้ง บวก9 9คงที่นะครับ ตัวเลขที่บวก เศษผมไว้ข้างบนนะ8บวก8ได้6 6กับ4ได้0 6กับ6ได้6 6กับ7ได้3 3กับ8ได้1 1กับ7ได้8 8กับ0ได้8 8กับ4ได้2 2กับ9โทษที ทำไม8กับ8ได้6 6กับ4ได้0 0กับ7ได้7 7กับ8ได้5 5กับ7ได้2 2กับ0ได้2 2กับ4ได้6 6กับ9ได้5นะครับ บวกทีละ2นะครับก็คือ5 7 9 1นะครับบนออก5 9 3งวดที่63นะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็ได้3 5 7 9นะครับ งวดที่83นะครับก็ได้เลข7เดี๋ยวเรามาดูต่อทั้ง3สูตรนะครับ นี่นะครับ สูตรที่3ผมเพิ่งลงช่องวันที่แล้วนะครับสูตรที่1สูตร2ก็เดินต่อมาวันที่2วันที่3แล้ววันนี้ นะครับ ที่ทำวันที่แล้วนะ วันที่ผ่านมา เมื่อกี้ให้ดูก็สูตรที่1ได้7สูตรที่2ก็นะ6 7 8นะครับ สูตรที่3ลงเป็นงวดแรกนะครับได้เลข7เลขชนกัน เลขชนกันก็คือทั้ง3สูตรก็ชนกันที่เลข7นะครับ ถือว่าผ่าน ต่อเนื่องกันมานะครับ อันที่จริงก่อนที่ผมจะมาลงสูตรโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะอยู่กับผมมาหลายงวดทั้งหมดแล้วนะครับเนี่ย มันจะมีสูตรที่ผมดูแล้วผมคัดออกมาว่าสูตรไหนที่จะมาลงให้กับทางผู้ชมดูนะครับ ไม่ใช่อยู่โผล่ๆแล้วผมมาลงเป็นงวดแรกโดยที่ผมไม่รู้ที่ไปที่มาเลยไม่ใช่นะครับ สูตรพวกนี้มันไม่ได้เพิ่งลงครับมันเพิ่งลงก็จริงนะ2งวด3งวด บางสูตรผมลงไป4-5งวดก็ได้แต่ที่จริงมันอยู่กับผมมาหลายงวดแล้วทั้งหมดครับ ซึ่งผมเทียบไว้ตลอด เทียบจนกับสูตรอื่นๆอะไรเงี้ยที่เรามาแนะนำกันว่าผมดูแล้วก็เอามาลงช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อวันนี้นะทำต่อกันเลย ชัดหน่อยนี่ เรามาบวกกันเลย เริ่มเลยนะครับ6บวก9ได้5 5 6ได้1 1กับ8ได้9 9กับ7ได้6 6กับ8ได้4 4กับ2ได้6 6กับ1ได้7 7กับ0ได้7 7กับ6ได้3 3บวก4ได้7นะ อีกรอบนะครับ กันเหนียว6กับ9ได้5 5 6ได้1 1กับ8ได้9 9กับ7ได้6 6กับ8ได้4 4กับ2ได้6 6กับ1ได้7 7กับ0ได้7 7กับ6ได้3 3กับ4ได้7นะครับ บวกครั้งละ1 3ครั้งนะครับ7 8 9 0แล้วก็บวก4นะครับ7 8 9 0 4นะครับ เดี๋ยวเราลงให้เรียบร้อยทีเดียวเลยนะครับ สูตรที่1ได้7 8 9 0 4ถัดมานะครับสูตรที่2 4กับ2ได้6 6กับ7ได้3 3กับ6ได้9 9กับ3ได้2 2กับ6ได้8 8กับ0ได้8 8กับ6ได้4 4กับ6ได้0บวก2ได้2นะครับ อีกครั้งนะ4กับ2ได้6 6กับ7ได้3 3 6ได้9 9กับ3ได้2 2 6ได้8 8กับ0ได้8 8กับ6ได้4 4กับ6ได้0ได้2นะครับ บวก1นะครับ2ครั้ง แล้วก็บวก2 2ครั้งนะครับ2 3 4 6 8นะครับ2 3 4 6 8อะไรกัน สูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ยจะเป็นสูตรแบบ5ตัวนะครับ สูตรที่3จะเป็น4ตัว ส่วนนี้เดินมา91นะครับ90งวดตีว่า เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่3กันเลย สูตรที่3นะครับหลักร้อย3ครั้ง บวกกันเลยดีกว่านะไม่เสียเวลากันบอกไปแล้ว8กับ6ได้4 4กับ2ได้6 6กับ6ได้2 2กับ7ได้9 9กับ2ได้1 1กับ0ได้1 1กับ6ได้7 7กับ2ได้9 9บวก9ได้8นะครับอีกรอบนะ8นะเมื่อกี้8กับ6ได้4 4กับ2ได้6 6กับ6ได้2 2กับ7ได้9 9กับ2ได้1 1กับ0ได้1 1กับ6ได้7 7กับ2ได้9 9กับ9ได้8นะครับถูกต้อง8นะครับบวก2นะครับ8024นะครับ ครบนะครับทั้ง3สูตร <coughs> เรามาดูตัวชนกันเลย ทั้ง3สูตรนะครับชนกันมากที่สุดที่8 2ส่วนชน2สูตรก็มี0 4 3สูตร สูตรที่1นะครับ ไม่น่าจะ มีอะไรผิดพลาดมั้ง นะครับ ก็คือ804นี่ก็804อันนี้ก็48แล้วก็2 2สูตรนะครับผมจะเอาเลข2สูตรนะครับเพราะเลขเด่นบนเนี่ยผมถ้าเอาลงมา3สูตรเนี่ยผมจะชน3ตัวแล้วก็2ตัวเป็นตัวเด่นหลักนะครับ การชน2สูตรเนี่ย มันถือว่ากันเหนียวไว้นะครับ เลข4 8 0 4เสร็จแล้วก็2นะครับ2ก็2สูตรนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ชมบางคนก็มองออกแล้วครับว่าเลขเด่นบนที่จะ ถือเป็นหลักไว้ก่อนน่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ แน่นอนครับก็คือ ถ้าเราเอาสูตรนี้มาลงสูตรเดียวนะครับเลขเด่นก็คือ8024นะครับ วิธีการมองนะครับ ให้เรามองภาพมุมกว้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็บีบมาหาแคบนะครับ คือผมจะมองตัวเลขจากกว้างมาหาแคบนะครับมันเหมือนใช้ระบบป่าล้อมเมืองที่ผมสรุปตัวเลขให้นะครับ ก็คือถ้าไม่มี2สูตรนี้นะครับ เราจะมีเลขเด่นระยะยาวอยู่เดินมา80กว่ามาคือ8024นะครับ แต่พอ2สูตรนี้มาชนกันนะครับพอเอา2สูตรนี้มาชนกันนะครับ ถ้าเรามาลงทีหลัง เลขเด่น2สูตรนี้นะครับเด่น2ที่ชนกัน2ตัว ที่ชนกัน2ตัวคือ8แล้วก็4นะครับ เพราะงั้นสูตรนี้ก็มี2นะครับซึ่งมาประกบสูตรนี้บางสูตรนี้ก็มี0นะครับ เพราะงั้นไม่ว่าจะจับเลขกันยังไง2สูตรเนี้ย จะต้องมีตัวเนี้ยเข้ามาเอี่ยว ยกเว้นมันจะจับคู่กันที่76 76ที่จะจับคู่กัน76แล้วก็93นะครับ ซึ่งถ้าว่ามันจะทิ้งสูตรนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสความเป็นไปได้เนี่ย มีโอกาสสูงที่สุดนี้จะเดินต่อนะครับ สูตรนี้ก็ระยะยาวมานานมากกันทั้งสองสูตร นะก็พยายามเกาะสูตรนี้ไว้ก่อนนะครับ ให้ถือเป็นเลขเด่นหลักไว้ในใจก่อนนะ ผมยังมีสูตรเดี๋ยวผมจะลงให้ระยะยาวนะครับเป็น4ตัว3ตัวอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะต่อเนื่องได้10หน่วยบน นะครับระยะยาวทั้งสูตรใหม่สูตรเก่านะครับ นะครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ จบเพียงแค่นี้นะครับฝากไว้พิจารณากันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ